สวัสดีครับ วันนี้ก็มานำเสนอตัว rack pinion นะครับ ในหัวข้อที่ สาม ก็คือในเรื่องของ speed นะครับ หลายท่านก็สงสัยว่า เอ๊ะคำนวณยังไง speed คำนวณยังไง คำนวณง่ายๆนะครับ ก็คือ เรื่องของ ตัวเส้นรอบวงนะครับ แล้วก็คูณกับจำนวนรอบของ ที่มอเตอร์หมุนได้นะครับ ก็จะได้ความเร็วและ แต่สิ่งที่ต่างกันนะครับ ระหว่าง ball screw กับ rack pinion นะครับ ตัว ball screw เนี่ย ความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ย เกิดจาก lead นะครับ ก็คือระยะต่อหนึ่งรอบในการเคลื่อนที่ของของ ball screw เป็น lead แต่ของ pinion เนี่ย ระยะต่อหนึ่งรอบในการเคลื่อนที่เนี่ย คือใช้เส้นรอบวง ของ pinion นะครับ ในการคำนวณจะต่างกันตรงนี้นะครับ ครับ ทีนี้ หลายท่านเห็นเห็นภาพตรงนี้เราก็จะนึกแล้วไอ้ยังไง pinion มันต้องเร็วกว่าแน่นอนนะครับ ซึ่งจริง ในการใช้งานใน pinion ก็มีโอกาสที่จะเร็วกว่าได้ครับ แต่ว่าตัว ball screw เองก็จะมีรุ่นที่เป็น lead เยอะๆนะครับ ในรุ่น อย่างที่ผมเคยเห็นข้อมูลเนี่ยรุ่น อาร์ สี่สิบ นะครับ lead สี่สิบ เนี่ยถือว่าหมุนรอบหนึ่งสี่สิบ มิลค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ก็ ต้องลองเลือกใช้ดูนะครับ ว่าแบบไหนจะเร็วกว่ากันนะครับ แต่ว่าเรื่องหนึ่งนะครับที่ที่สำคัญ ก็คือเรื่องของ น้ำหนัก นะครับพอน้ำหนักมัน มันเยอะขึ้น ส่วนใหญ่ speed ก็จะลดลงนะครับ เพราะฉะนั้น pinion เนี่ยเอง มันมี ขนาดให้เลือกเยอะ pinion เนี่ยมีขนาด ให้เลือกมากกว่า ball screw นะครับ ดังนั้นเวลาที่ท่านออกแบบเนี่ย พอเจอภาระ load หนักๆ แล้วก็ยังต้องการ speed สูงๆนะครับ โอกาสในการเลือกใช้งานของ pinion เองก็จะมีมากกว่านะครับ เพราะว่าตัวที่เรามีสต็อกในไทยเองก็มีแค่ หนึ่งจุดห้า ถึง สี่ แต่ว่าตัวตัวที่เขาผลิตจริงๆ มีจำหน่ายจริงๆเนี่ยมีถึงไซส์ สิบสองนะครับ ตัวเนี้ย ที่ตั้งอยู่บนโต๊ะเนี้ยเป็นไซส์ แปด นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่มากแล้ว ครับ ตัวนี้เป็นตัวโชว์นะครับ ก็ตัวเบอร์ แปด เนี่ยในไทยเองยังไม่เคยขายใหญ่สุดที่เราเคยขายคือโมดูล ห้า นะครับในประเทศไทย ก็ถือว่าตัวใหญ่มากทีเดียว speed ส่วนใหญ่นะครับที่ใช้งานสำหรับในเครื่องจักรครับก็จะเป็น เมตร per sec นะครับ ก็คือใน หนึ่ง เมตรเนี่ยเคลื่อนที่ ใช้เวลาแค่ หนึ่ง วินะครับ กับ หนึ่งจุดห้า เมตร per sec นะครับ ก็คือระยะ หนึ่งจุดห้า เมตรเนี่ยใช้เวลาเคลื่อนที่ หนึ่ง วินะครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแค่สอง สอง step นี้นะครับสำหรับ rack pinion นะครับ นอกจากงานแบบระดับเป็นตันนะครับระดับเป็นตันอาจจะเหลือแค่ ศูนย์จุดห้า เมตร per sec นะครับ ซึ่งก็ ถือว่าไม่เร็วนะครับ ในของ ball screw เองเนี่ยไซส์เล็กๆ ก็อาจจะเริ่มต้นที่ ศูนย์จุดห้า เหมือนกันนะครับ แต่พอเป็นไซส์ใหญ่ๆนะครับ ซึ่งจากจากความเดิมที่เราเคยคำนวณกันไว้ตอนที่แล้วเนี่ยก็ได้แค่ สามร้อย กิโลนะครับ แต่ของ rack pinion เนี่ยได้มากกว่า สามร้อย แล้ว speed ก็ยังคงที่อยู่ที่เมตร per sec หรือ หนึ่งจุดห้า เมตร per sec ยังทำได้อยู่นะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องขยับไซส์ pinion ให้ใหญ่ขึ้น เมื่อเมื่อไซส์ของ pinion ใหญ่ขึ้นเนี่ย ก็จะต้องตามไปด้วยแรงบิดที่เพิ่มขึ้นนะครับ ก็อาจจะต้องใส่เกียร์ตัวใหญ่ขึ้น ratio มากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะรองรับแรงบิดที่จะอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ จากการคำนวณสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ